ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่อยู่มี AT clover แล้วผมเริ่มจะมารีเฉลย Easter egg นะครับแบบ Mango Piece นะครับผมซึ่ง Easter egg นะครับผมก็ให้เราไปที่ อ่ะซื้อเรือไปก่อนนะครับผม
อย่าบินนะผมบินไม่ได้นะ ให้เราไปที่เกาะเนี่ยนะครับผม ให้เราไปเลยนะครับผมให้เราไปเก็บแบบตึงๆเลยนะแบบตึงๆเลยเออ
โอเคพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมให้เรามาตรงนี้ ให้เราจอดเลย และให้เรานะครับผม อะไรวะ ก็คือให้เราเข้าไปในเขาวงกตและให้เราหาจุดซื้อของ ไม่ใช่สิไอ้เหี้ยคลิปนี้กูไม่ได้ไปสอนหาเคียวดีกว่าลืมไปสอนหา Easter egg เออ คือ Easter egg เนี่ย คือเรา มาตรงนี้นะผม อ่า แล้วก็เจอตรงนี้นะผมทุกคนเห็นไหมครับ เนี่ย อ่า เรากดเข้าไปเลยปุ๊บ เราก็จะได้ แว่นตาโกโจนะครับผมนี่ครับ นี่ เราจะได้แว่นตาโกโจมานะครับผมให้เราเก็บไว้ก่อนเลยนะครับผม อ่ะ พอเราได้แว่นตาโกโจแล้วแว่นตาโกโจเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้แล้วผมเราอัปเดตต่อไปแล้วผมก็ประมาณนี้สำหรับ Easter egg อ่ะวันนี้ก็คือ Easter egg คือกดแล้วจะได้แว่นตาโกโจแค่นั้นแหละ บ๊ายบาย